สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Non-DX นะครับกับ Minecraft เอาชีวิตรอดเนาะตรงนี้ก็ผมก็ได้ไปทำมาแล้วนะครับผมเป็นโรงนาเนาะคือสภาพมัน <laughs> เหมือนโรงนาอายุร้อยปีนะครับที่ใกล้กำลังจะถล่มที่จริงอ่ะไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้แต่ว่ามันเป็นการสร้างโรงนาครั้งแรกของผมนะครับ <laughs> นะสภาพมันก็เลยออกมาปูปูปะปะแบบนี้ผมก็เลยเปลี่ยนแนวนะครับให้มันเป็นโรงนาใกล้ถล่มแล้วกันนะครับผมก็เลยใส่ปูปูปะปะไปเต็มที่เลยนะแล้วก็พวกแปลงผักอะไรนี้ผมก็ไปเตรียมทำไว้แล้วครับวางบล็อกไปแล้วเนาะแต่ว่ายังไม่ได้ไปปลูกเดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะไปปลูกผักกันนะครับผมแล้วก็ก่อนอื่นเราจะมาทำช่องเก็บของก่อนนะเป็นโกดังเก็บของนะครับในโรงนาอันนี้ก็เป็นเครื่องปั๊มไผ่เนาะซึ่งมันก็มีบั๊กนะครับที่ผมทดลองใช้มาเนี่ยคืออยู่ดีๆเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่ทรายมันจะถล่มลงไปแล้วต้นอ้อยก็จะแตกนะครับมันก็จะตายลงเราก็ต้องเข้าไปแก้นะครับผมเนี่ยผมทำประตูไว้เพื่อการซ่อมบำรุงนะครับเข้าไปแล้วก็ต้องไปปลูกใหม่นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับมันก็เป็นบ้างไม่เป็นบ้างเนาะอ่าข้างหลังก็เข้าไปซ่อมได้นะครับผมวงจรเลสโตนเพื่อมันพังทั้งวงจรโอเคฮะเรามาทำส่วนของโรงนาให้เสร็จกันก่อนดีกว่านะครับค่อยออกไปปลูกผักเนาะตรงนี้เนี่ยผมก็จะใส่เป็นที่ทำปุ๋ยแล้วกันนะครับอ่าอ้อยมันใช้ทำปุ๋ยได้ใช่ไหมปึ๊บปึ๊บอ่ะเหมือนจะสูงเกินไปหรือเปล่าเฮ้ยทำไมผมไม่ลดลงมาอีกชั้นหนึ่งเนาะเดี๋ยวผมจะลดลงมาอีกชั้นหนึ่งแล้วกันนะครับอันนี้ผมว่ามันสูงไปอ่าขุดออกไปก่อนจึ๊บนี่สิอืมนะเอา hopper มาตั้งไว้ตรงนี้แทนนะครับชึบชึบอ่ะเราก็เอาอ้อยมาเทใส่ตรงนี้แล้วกันนะมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยให้เรานะครับแล้วตรงนี้ผมก็จะเอาโต๊ะคราฟแอบวางไว้หน่อยนึงนี่ฮะเราจะได้มาคราฟกระดาษใช่ไหมอันนี้ก็เป็น item frame จะได้ติดป้ายไว้ว่ามันคือปุ๋ยนะครับโอเคตรงนี้ก็เป็นส่วนของส่วนของบริเวณ craft แล้วกันเนาะ <laughs> ตรงนี้ก็จะทำเป็นโกดังนะครับผมเอาหีบมาวางอย่างเดียวเลยไม่ต้องทำอะไรนะครับอ่าก็จะเป็นที่บรรจุกระดาษนะครับแล้วก็เก็บปุ๋ยไปด้วยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเก็บเป็นแบบพวกผลไม้ผักที่เราปลูกไว้เพราะว่าเรามีแปลงผักอยู่ข้างนอกใช่ไหมฮะเราก็จะเอามาเก็บตรงนี้เลยนะที่เดียวให้มันอยู่เป็นที่เป็นทางนะครับอ่าตรงนี้ติดป้ายไว้ก่อนชึบอ่าตรงนี้เป็นกระดาษส่วนตรงนี้ก็เป็นปุ๋ยแล้วกันเนาะเอามันใหญ่ๆหน่อยเพราะว่าเราปั๊มได้ไม่จำกัดใช่ไหมครับชึบอ่าขึ้นไปปิดไว้นะครับอ่าเหลือพอดีเลยตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของผักต่างๆที่เราปลูกไว้ข้างนอกก็แปะ item frame ไปครับ เอ้ยผมปิดไม่ได้สิถ้าปิดมันจะเปิดหีบไม่ได้ใช่ไหมอ่าเปิดไว้ก่อนแล้วกัน โอเคฮะผมจะปิดเป็นบล็อกข้างบนนี้แล้วกัน ชิบ อ้าวถ้าผมปิดมันก็เปิดหีบไม่ได้ใช่ไหม อ่างั้นก็ทิ้งมันไว้อย่างนี้แหละครับผมอ่ะตรงนี้ก็วางหีบไปนะครับ ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ อ่าจะเก็บอะไรก็ว่าไปอาจจะเป็นเครื่องมือทั่วไปครับจิปาถะหรือไม่ก็ พวกอุปกรณ์ทรายในการซ่อมฟาร์มตรงนี้เนาะตรงนี้มันต้องใช้ทรายนะครับถ้าทรายตรงนี้แตกเนี่ยเราจะเข้าไปเก็บไม่ได้เนาะเราต้องมีทรายสำรองไว้ด้วยนะครับผม โอเคฮะข้างในโรงนาก็ประมาณนี้ เดี๋ยวใส่ไฟให้มันหน่อยนะครับ เดี๋ยวม็อบมันจะเกิดข้างบนเนาะ อ่ะมันจะมืดไป เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับเกมผม เออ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 เหมือนมันจะค้างนิดนึงนะครับผม ไม่รู้ว่าในคลิปจะเห็นหรือเปล่านะเกมมันดับไปแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคอ่าฮะ อ่าปล่อยมันไว้อย่างนี้แหละครับผมเสร็จแล้วโรงนาสภาพผุพัง <laughs> ดูสภาพมันเนี้ยเหมือนกำลังจะถล่มเลยเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูหลังคานิดนึงอ่ะหลังคาทำมาจากฟางข้าวนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมไปดู YouTube มาแล้วเห็นแบบเฮ้ยหลังคาฟางข้าวสวยดีครับแล้วผมก็เห็นเขามาก็กองกองใสๆใช่ไหมมันก็สวยผมก็เลยมาลองทำดูเอามากองกองใสๆดูนะครับผลก็อย่างที่เห็นนะผม <laughs> เละฮะกลายเป็นหลังคาอะไรก็ไม่รู้เนาะเออถ้าผมทำหลังคาไม้ดีๆตั้งแต่แรกมันก็อาจจะดูดีกว่านี้ก็ได้นะครับ เออไม่เป็นไรฮะมันคือการทดลองฮะผมครั้งแรก อ่ะเดี๋ยวเราจะไปปลูกผักกัน เดี๋ยวผมขอเอาเจ้าพวกนี้เก็บก่อนนะผมไม่ได้ใช้งานแล้วเดี๋ยวมันจะรกเกินไปเนาะ อ่าปลูกอะไรก่อนดีแตงโมก่อนแล้วกันนะครับผมมาผมทำแปลงไว้นะครับแปลงหนึ่งจะเป็นแตงโมอีกแปลงหนึ่งจะเป็นฟักทองเนาะแล้วก็พวกแปลงปลูกจิปาถะ อ่าจะใส่กันที่แตงโมก่อนเลย ทำไมผมถึงไม่ทำฟาร์มแตงโมฟาร์มฟักทองอัตโนอัตโนมัตินะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้ใช้ใช่ไหมคือส่วนใหญ่พวกฟักทองอะไรเนี่ยเราไม่ได้กินมันอยู่แล้ว ปลูกไว้สักพักมันก็จะทิ้งนะครับเป็นที่รกร้างไม่ได้ใช้งานยกเว้นแตงโมที่เราเอาไปทำยาได้ซึ่งผมก็ไม่เคยทำอยู่แล้ว <laughs> นะก็เลยปลูกไว้ดีกว่านะปลูกไว้นิดหน่อยนะเผื่อจำเป็นต้องใช้ในการทำยาก็มาเก็บเอาไม่ถึงกับต้องทำเป็นฟาร์มอัตโนมัติ อ่าส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแครอทนะครับผม อ่ะ ตอนนี้มันยังร้อนๆแรงๆอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวพอพวกผักอะไรเนี่ยมันโตหมดแล้วเดี๋ยวผมคิดว่ามันน่าจะสวยขึ้นนะเพราะว่ามันก็จะมีอะไรแบบเขียวๆแซมใช่ไหมล่ะแล้วก็มีแบบเป็นทุ่งเลยนะเพราะว่าผมปลูกเยอะมาก น่าจะสวยนะครับคิดว่านะ <laughs> ถ้าไม่สวยก็ไม่เป็นไรครับถ้าไม่สวยก็คิดซะว่ามันคือฟาร์มของเราแล้วกัน ว่าแต่ผมจะปลูกพอไหมเนี่ย ถ้าไม่พอนี้จะต้องกลับบ้านนะครับไปเอาแครอทมาอีก ส่วนแครอทแถวบ้านเรานะพวกฟาร์มข้าวแถวบ้านเราก็อันนั้นยกให้ เอ็น พี ซี แล้วกัน ไม่พอจริงด้วยฮะเดี๋ยวผมจะต้องกลับไปเอามาเพิ่มนะครับแสดงว่าเออผมต้องใช้ประมาณ อันนี้มันสอง stack เนาะสองกองได้ประมาณนี้งั้นผมเอามาอย่างละสี่กองดีกว่านะเพราะว่าผมเตรียมเอาไว้อย่างละแค่สองกองเอง แสดงว่าต้องเอามาสี่กองนะครับเดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะแล้วก็ อันนี้ผมใกล้จะพังแล้วผม น่าจะไม่พอนะสามมันน่าจะต้องเอามาอีกนะครับ น่าปลูกไปแล้วเห็นไหมครับมันก็จะเริ่มเขียวๆหน่อยนะครับผมจากแบบนู้นเนาะเนี่ยเป็นที่แบบทะเลทรายร้อนแรงอันนี้ก็เริ่มจะเป็นแบบเขียวๆขึ้นมาแล้วฮะดูมีความชุ่มชื้น <laughs> นะอันนี้ก็ใส่ไฟให้มันหน่อยครับผมนะตอนกลางคืนมันจะได้โตได้เนาะแล้วก็กันพวก monster เกิดนะครับ อ่านะครับแต่ทำไมไอ้บล็อกนี้มันไม่เปียกน้ำเนาะอันนี้น้ำอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่า บล็อกตรงนี้เนี่ยกลับไม่เปียกน้ำนะเออ อาจจะซึมไม่ถึงนะ <laughs> หรือว่ามันกำลังค่อยๆซึมนะค่อยๆ random chunk ไปเนาะ random tick speed ไปช่างมันฮะมาต่อกันที่ตรงนี้ ผมจะเอาเป็นเอ่อนี่ละกันเนาะมันฝรั่งอ่ะ ผมว่ามันฝรั่งมันดูอันนั้นดีนะ แบบยังไงอะเวลาต้นมันสูงใช่ไหมมันเขียวดีนะครับ ตอนนี้เน้นของเขียวนะอะไรเขียวๆนี่เอาหมด ตรงนู้น ตรงนี้ อ่าหัวมุมอีกอันนึงแล้วกันแล้วก็ ตรงนี้ตรงนี้นะครับ โอ้ดูซอมบี้เด็ก <laughs> เดี๋ยวผมจะต้องไปอาจจะต้องไปหา Heart of Sea มาเพิ่มเนาะ อาจจะมาปักตรงนี้สักอันนะครับผมพวกซอมบี้จะได้ไม่เกิดนะ ก็ปิดไปนะครับ อ่าเราจะได้ไม่เดินตกหลุมแล้วก็เอาเป็นที่วางตะเกียงด้วย อ้าว <laughs> ผิดอันผิดอันต้องบล็อกนี้ อ่าวางตะเกียงไหมครับ ก็ขุดไปครับ อ่า ตรงนี้จะเป็นของฟักทองนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้เติมน้ำนะ สงสัยลืมเติมน้ำนะครับ อ้าว พังอีกแล้ว เหลือสองอันเองอ่ะ พอไหมเนี่ย ผมลืมเอามาเพิ่มนะครับ ไม่ใช่ลืมหรอก ช่องเก็บของมันเต็มนะ มันขนมาไม่ได้นะครับ ตึ๊ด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 อ่ะ ปลูกไปฮะ ปลูกไป เนี่ยมันจะเขียวๆหน่อยอ่ะ พอมันโตมันก็จะเขียวแบบเป็นพุ่งเลยนะ อ้าว ชึบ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 ครบไหมเนี่ย ครบไหมเนี่ย ครบไหม อึ๊บ โอ้ เหลืออันสุดท้ายพอดี นั่นสุดท้ายสิ ผมมีอีกสองกองนี่หว่า <laughs> อันนี้ก็โยนทิ้งไว้ฮะ เปลืองช่องเก็บของ มา แล้วก็มาต่อกันที่ฟักทองนะครับ เติมน้ำเสร็จแล้วนะครับผม ก็จัดการพรวนดิน แล้วก็ปลูกนะครับผม จุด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  อ่าเห็นไหมครับผม เชื่อผมนี่เนี่ย พอมันเริ่มโตนะ มันจะเริ่มเขียวนะครับ แต่ว่าแตงโมทำไมมันโตช้าจัง ไม่เป็นไรครับ เราปั๊มโบนมิลได้นะ เดี๋ยวเราค่อยเอาปุ๋ยมาโยนใส่นะครับ มันจะได้โตไวๆ อันนี้ก็ปลูกฟักทองไปก่อนนะครับ แล้วก็เหลืออีกสองแปลงเนาะ ก็จะเป็นแปลงเบอร์รี่นะครับ กับข้าว ที่จริงผมก็อยากปลูกบีทรูทเหมือนกันนะ แต่ว่ามันสีแดงไง ถ้ามาปลูกมันก็จะแบบแดงเถือกไปเลยนะ ก็เลยปลูกเป็นข้าวดีกว่านะครับ แล้วก็เบอร์รี่มันเป็นพุ่มเขียวใช่ไหม ก็น่าจะเขียวขึ้นนะครับ อ่า เสร็จตรงนี้ก็จะเป็นแปลงเบอร์รี่ เอามาปลูกหลบๆหน่อยละกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเดินมาโดนหนามแทงเลือดลดนะครับ ยังไงเราก็ไม่ได้มาใช้มันอยู่แล้ว ตรงนี้เนาะ อ่าเบอร์รี่ตรงนี้ก็จะเป็นข้าวนะครับ ที่สุดท้ายและที่เราจะมีแปลงปลูกกัน เติมน้ำให้มันหน่อยนะครับ ตรงนี้ผมจะทำเป็นบ่อเลี้ยงปลานะ แต่ว่ายังหาจับปลาไม่ได้ ยังไม่ได้ไปว่ายน้ำจับปลานะครับ ปึ๊บ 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 ตะเกียง ตะเกียง อ่ะ ตะเกียงยังอยู่ ซีดมาปลูกข้าว อ่า เต็มละ เดี๋ยวเรามาปลูกต้นไม้ต่อนะผม อ่า มีพวกนี้แล้วเราก็ต้องมีต้นไม้ต้นใหญ่ใช่ไหม มาผมไปทำมาร์กไว้แล้ว อ่า พวกนี้ฮะ มันจะโตเป็นต้นใหญ่แล้วมันก็จะเขียวๆนะครับผม อ่า แบบนั้นแหละ เพื่อความชุ่มชื้นนะครับผมของฟาร์ม ตรงนี้ผมจะปลูกเป็นต้นนี้แล้วกันนะ อ้าว เหลือเก้าต้นเองปลูกพอไหมเนี่ย อืมผมเตรียมมาน้อยไปไม่เป็นไรงั้นปลูกต้นนี้แทนแล้วกันแต่ว่าต้นนี้มันไม่ค่อยเขียวเนาะ ชึบ อ่า เดี๋ยวก็รอมันโตนะครับผมเดี๋ยวไปหาทำอย่างอื่นรอไอ้พวกนี้โตแล้วกันนะครับพอมันโตเดี๋ยวเรากลับมาดูอีกทีเนาะ เออผมทำนี้รอดีกว่านะบ่อปลา นี่ไงได้อะไรเดี๋ยวไปทำรอแล้ว อ่า ชึบชึบชึบ น้ำมันบล็อกเดียวไม่ใช่เหรอทำไมผมช้าลงแล้วเนี่ย อ่าแล้วก็ขุดตรงกลางลงไปหน่อยนะบ่อปลามันต้องลึกๆใช่ไหมตรงกลางเออนะเดี๋ยวให้ปลามาดูแบบ น้ำบล็อกเดียวนะครับไม่ได้นะ เออจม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  ทีนี้ผมสงสัยว่าพวกสาหร่ายเนี่ยมันโตได้หรือเปล่านะครับในทรายสีส้ม ปกติทรายสีขาวมันโตได้ใช่ไหมทรายเนี่ยครับแต่สีส้มนี่มันโตได้ไหมเดี๋ยวมาลองดูนะครับผม อ่ะได้โอกาสทดลองเครื่องทำปุ๋ยไปเลย โยนใส่ไปนะผมมามันจะค่อยๆไหลลงมา มาแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะโตหรือเปล่า เปล่า อ่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นบนมีผมไปไหนเนี่ย อ่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเคนะฉะนั้นแสดงว่ามันไม่โต หรือว่าบนมิวเราน้อยเกินไปเออเดี๋ยวลองอีกอันหนึ่งนะครับผม มันอาจจะต้องใช้สักสองสามอันนี้ป่ะถึงจะโตเมื่อกี้มันอันเดียวนะครับมันเลย สูญหายไปกับสายน้ำ ปับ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 ไม่โตนะไม่โต โอเคครับเราได้ข้อสรุปแล้วว่ามันไม่โตฉะนั้นผมจะต้องหาทรายสีขาวมาเติมเนาะแต่ว่าต้องเติมที่หลังนะเพราะว่ามันเหลืออยู่บล็อกเดียว อ่าตอนนี้ไม่สามารถเติมได้นะครับผม งั้นเราจะเติมใบไม้แทนแล้วกัน อ่าเอาใบไม้ไล่เติมไอ้มันมีสองกองไม่ใช่เหรอ นะนะฮะเอาใบไม้ไล่ถมลงไปนะผม อยากให้มันเขียวก็ใบไม้แบบนี้ ไม่ยากนะ มันก็จะดูสดชื่นขึ้นมานะครับแก้ความแห้งแล้ง วางไปเลยครับมั่วๆ ตู้ตู้อ่าทิ้งไว้มันทิ้งมันไว้อย่างนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวไปหาปลามาใส่แล้วก็ไปขุดทรายมาใส่เพิ่มนะ นี่ครับตรงนี้ก็ใส่ไปเลยครับเพิ่มความชุ่มชื้นนะ เออเดี๋ยวมันก็ดูดีเองนะครับต้นไม้เริ่มโตแล้ว อืมทำไมต้นนี้มันไม่สูงแล้วเนี่ยมันสูงอยู่นะแต่ว่าผมอยากให้มันเป็นต้นอย่างเงี้ย ทำไมใบไม้มันมาอยู่เตี้ยจัง อืมฮึ อืมเลยครับเพิ่มความสดชื่นอ่ะหมดอีกหมดแล้วทุกอย่างของ <laughs> เหมือนของก็ไม่พอเตรียมมาน้อยเกินไปนะอาจจะต้องไปมาใส่เพิ่มที่หลังเนาะ งั้นเดี๋ยวเราตัดมาตอนที่เจ้าพวกต้นไม้เจ้าพวกอะไรนี้มันโตกันหมดแล้วดีกว่าครับจะได้มาดูว่ามันเขียวหรือเปล่านะ อ่าตรงนี้ผมลืมเนาะเอาอีกต้นหนึ่ง อ่าตอนนี้มันก็เริ่มโตแล้วนะครับผมต้นไม้ที่ปลูกไว้เนาะแล้วก็พวกผักต่างๆนะโตแล้วอันนี้ก็เป็นบ่อปลานะไปหาปลามาใส่แล้วครับผมแล้วก็ขุดทรายมาเพิ่มนะแต่เหมือนปลามันจะบั๊กนะผมมันจะชอบติดอยู่ตรงกลางนะไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน เหลือแตงโมกับฟักทองนะครับผมนี่ยังไม่โตถ้าแตงโมโตอีกออกลูกนะครับผมตรงนี้มันก็จะเป็นสีเขียวเพิ่มอีก มันก็จะดูสดชื่นเพิ่มขึ้นอีกนะครับผมโอเคฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมมา ทำโรงนาเนาะส่วนนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราก็จะทำร้านค้านะครับสำหรับ เอ็น พี ซี ซึ่งผมจะทำไว้ตรงนู้นแล้วกันเนาะยังไม่ได้ไปเคลียร์ที่เลยอะยังเป็นแบบ <laughs> ภูเขาครับนูนๆปุๆเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวต้องไปเคลียร์ที่ก่อนนะแล้วก็ต้องไปฟาร์มของเพิ่มด้วยนะเพราะว่าเอาของมาลงตรงนี้หมดแล้วนะครับไม่เหลืออะไรแล้ว <laughs> แต่ว่ามันเป็นแค่ร้านค้าเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะทำเป็นตึกแหละมันก็ใช้แค่บล็อกหินบล็อกไม้บล็อกกระจกใช่ไหมอาจจะต้องไปแค่ขุดทรายเพิ่มนะครับผม โอเคแล้วดูเสร็จก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ